สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้นะครับมานำเสนอ ล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Honda Civic นะครับ FE ตัว EHEV รุ่น EL Plus นะครับเป็นล้อขอบ17นะครับถ้าเป็นตัว Civic FE ตัวธรรมดาที่ไม่ใช่ตัวเครื่องไฮบริดรุ่น EL Plus นะครับมันจะเป็นแค่ล้อขอบ16นะครับตัวนี้ EL Plus ของ EHEV จะเป็นขอบ17นะครับมันจะเป็นลายเดียวกับ Civic FE ตัว Turbo RS นะครับแต่เพียงแค่ตัวนั้นมันเป็นสีดำตัวนี้มันจะเป็นหน้าเงา นะครับล้อลายเดียวกันนะครับล้อตัวนี้ติดอยู่กับยาง Yokohama Advan Decibel นะครับตัวนี้เป็น 215 50 17 สเปคตรงรุ่นของ Honda Civic นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะผมพาดูเลยนะครับล้อแท้อันนี้ถอดป้ายแดงมานะครับอย่างแรกเลยก็ต้องหาตา Honda Motor ก่อน นะครับตา Honda Motor นะขอบ17 กว้าง 7 Offset 45 ตะกั่วเดิมยังอยู่เลยนะครับตัวนี้ถอดป้ายแดงมาเลยนะครับทั้งชุดนะครับสวยงาม นะครับ ถ้าถามผมนะส่วนใหญ่รถไฮบริดนะครับจะชอบทำล้อออกแนวอย่างเงี้ยนะครับสีเข้มๆมีของเงาๆนะครับก็ลูกค้าท่านใดบางทีใช้รถ Civic FE ที่ไม่ใช่ EHEV อยากได้ล้อไปเปลี่ยน นะครับอยากได้อารมณ์ใหม่ๆก็เอาล้อตัวนี้ไปใส่ได้ นะครับตัวนี้เป็นล้อแท้นะครับรายละเอียดทุกอย่างผมให้ดูหมดแล้วนะครับลูกค้าท่านใดสนใจทักมาได้ นะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับร้านเราชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ นะครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเจมเล21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมจากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับจากคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ